วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา สิบนาฬิกายี่สิบ นาที ที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร นางสาวชุติการธีรโรจนพงศ์อายุ สี่สิบสี่ ปี พร้อมด้วยนายกิรติอาจหารอายุ สามสิบเก้า ปี ครอบครัวของนางสาวสุพิชชาปรีดาเจริญหรือจีจี้อายุ ยี่สิบ ปี เน็ตไอดอลสาวชื่อดัง ได้เดินทางเข้ารับร่างของจีจี้ หลังจากถูกอาวุธปืนยิงเข้าที่บริเวณศีรษะจนเสียชีวิต ภายในห้องพักชั้น สิบสี่ ของคอนโดมิเนียมหรูย่านอโศก โดยครอบครัวนำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนา ทางด้านนางสาวชุติการแม่ของจีจี้กล่าวว่า ตนยังติดใจเรื่องของพ่อนักเรียนเตรียมทหารภูมิพัฒน์ชัยวนิชยาที่ให้ลูกพกอาวุธปืน ซึ่งตนก็รับรู้ว่าลูกคบหากับเขาและได้เลิกรากันไปแล้วครั้งหนึ่ง ก่อนจะกลับมาคบหากันอีกครั้ง แต่รอบนี้ตนได้พยายามเตือนลูกเพราะเป็นห่วง แต่น้องจีจี้ก็ไม่ได้พูดความจริงว่ามีการทำร้ายร่างกายกัน ซึ่งช่วงหลังๆน้องกลัวว่าแม่จะเป็นห่วงจึงบอกว่าคบหากันดี ซึ่งทางฝั่งของตนเองและฝั่งพ่อแม่ของฝ่ายชายก็ได้มีการติดต่อกันตลอดเพราะไม่อยากให้ลูกคบกัน ส่วนสาเหตุของการก่อเหตุว่าเป็นเรื่องของบุคคลที่สามนั้น ตนยืนยันว่าไม่มีแน่นอน เพราะว่าทั้งสองคนมักจะทะเลาะกันเป็นประจำ ตนคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องของความหึงหวง และเกิดจากความอารมณ์ร้อน ส่วนฝ่ายชายมีอาการป่วยหรือไม่นั้นตนไม่ทราบ แต่ทางพ่อแม่ของเขาเคยบอกกับตนว่าเอาลูกชายไม่อยู่เพราะเลี้ยงลูกแบบตามใจ ทั้งนี้บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า พ่อแม่ของจีจี้ยืนดูรูปของลูกสาวทั้งน้ำตา โดยทั้งคู่ได้มองไปที่รูปก่อนที่แม่จะหันไปคุยกับพ่อว่าลูกสวยเนาะ จากนั้นทางครอบครัวก็ได้นำร่างของจีจี้ใส่ลงศพสีขาวก่อนจะนำขึ้นรถตู้ของมูลนิธิเพื่อเดินทางไปยังวัดเพื่อประกอบพิธีต่อไป ทางด้านร่างของนักเรียนเตรียมทหารภูมิพัฒน์ยังอยู่ระหว่างการชันสูตรเพิ่มเติม